อันนี้เป็นปลา yellow ที่ dry age มาเป็นเวลาเท่าไหร่ครับ
สองเดือน
ไม่ใช่สองเดือนแล้วเนี่ย
สองเดือนครึ่ง
สองเดือนครึ่งเองเหรอนึกว่าแปดปี เดี๋ยวดมก่อนดิ
ที่กินก็เหมือนคัตสึโอะเหมือน
กินมันครับ แปลกนะ
เหมือน yellowfin ทูน่าเลยครับ
อันนี้เป็นปลา yellow ที่ dry age มาเป็นเวลาเท่าไหร่ครับ
สองเดือน
ไม่ใช่สองเดือนแล้วเนี่ย
สองเดือนครึ่ง
สองเดือนครึ่งเองเหรอนึกว่าแปดปี เดี๋ยวดมก่อนดิ
ที่กินก็เหมือนคัตสึโอะเหมือน
กินมันครับ โอ้ขอบคุณครับ เตาถ่านเลยครับ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ครับ yellow ตัวเมื่อกี้ครับ
สี่สิบปีใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คืนนี้ครับ smoky นิดๆแปลกนะ คือข้างนอกก็กระพริกไทยถูกไหมครับ
ครับผม
แต่มันมีกลิ่นเปรี้ยวมาด้วย
เปรี้ยวมันเกิดจากตัวเลือดของมันที่มันไป condense อยู่ข้างในอะครับ
ไม่เร็วนะ แปลกนะครับแปลกเลยแปลก
ไม่เน่านะครับ
เวลาเรา dry age สิ่งที่จะเกิดก็คือตัวน้ำของเรามันระเหยเยอะมาก ก็ลองคิดดูเหมือนกับเวลาต้มน้ำซุปอะแล้วน้ำมันระเหยเยอะมันก็จะเหลือแบบ flavor จริงๆอะมันเข้มข้นมาก คือ flavor ที่เข้มข้นจริงๆของเนื้อปลา ลองสิครับ
รอ อืมรสชาติเป็นไงครับ
รสชาติอร่อยนะพูดถึงมันก็ยังอร่อย
อ๋อ
คืออย่างที่พี่ภูมิพูดเลยอ๋อมาได้ไงวะ
เอาแล้วในในซ่อมในซ่อม
คือเนื้อปลาเนี่ยมันจะมีความพอดีของมัน อันนี้ก็ต้องบอกตรงๆว่ามันเลยความพอดีไปไกลมาก คนจะไม่ dry age มาถึงลึกขนาดนี้ แต่ว่าแน่นอนคนที่แบบใฝ่รักในเรื่องการรสชาติอาหารหรือเป็นเชฟเขาก็อยากจะลองรู้ดูว่ากี่วันกำลังดี อันนี้คือมันเกินจุด peak ไปนานมากแล้ว แต่ก็ยังมหัศจรรย์ที่เนื้อปลาดิบสามารถที่จะเก็บไว้ได้เป็นเดือน
มันก็ยังเป็นเนื้อปลา มันไม่ได้เปลี่ยนไปเป็นเนื้อ
เป็นเนื้อวัว
เออเล่นเงียบเลยนะ
เอาละครับ ผมจะให้น้องรักกับผมนะครับ คุณไอซ์ของร้านกรุงสวัยนะครับ ได้ลองชิม
Yellowfin ที่เราไปตกนะครับ
Yellowfin Dry Age อยู่ประมาณเกือบสองเดือน มันไม่น่าจะกินได้แล้วนะครับ แต่มาลองดูนะครับ
ดู skill การตัดครับนี่ของแท้ครับ ดูกันครับโคตรเทพ
ข้างในนี่ เอาละครับ คุณไอซ์เป็นยังไงครับ
เหมือน yellowfin ทูน่าเลยครับ
ใช่ไหม Yellowfin tuna ไหม
เลยค่ะ
โอ้
ไม่แดกละ อืมอร่อยเหมือนกันนะคะไม่ตำมะม่วง
อ๋อ หน้าตาแบบนี้ชัดเจน ไม่จริงแล้วอย่างที่เราบอกแล้วคือ มันเป็นการทดลองมากกว่า สนุกกับการได้ทดลองวัตถุดิบหลายๆอย่าง อย่างตัวเนี้ยเกินเลยการที่เราจะเอามาขายลูกค้าแล้วลูกค้าไม่ได้กินหรอก เพราะว่าเราจะไม่ dry age นานขนาดนี้มันเกินเลยจุดพอดี แต่ว่าเราก็อยากจะรู้ว่าเอ๊ะรสชาติมันเป็นยังไง ถ้าคุณสามารถที่จะ dry age จนเสมือนกับว่ามันเหี่ยว จนใกล้ถึงจุดที่เรียกว่าเน่าอ่ะ
อื ม
อืม
ก็เหมือนปลาดองปลาดองเค็มแต่รสชาติไม่เค็ม
เนี่ยเรา มาเอารสชาติมาแต่งมากลบรสชาติธรรมชาติของเรานะเพราะว่าพอน้ำมันระเหยหมดลึกๆเนี่ยคือรสชาติที่แท้จริงของตัวเนื้อปลานี่ก็เอชมาแต่ว่าก็แค่บะเบิร์นถูกไหมครับ
ใช่ครับ อันนี้ผมมา burn แต่ว่าแช่น้ำมันก่อนแล้วก็ burn
อืม นี่กินได้เลยความแห้งที่ทำธรรมชาติของมันคาวแล้วก็มีน้ำมันเข้ามาช่วยคือจุดเริ่มต้นของกลิ่น funky เนี่ยมันไม่รู้จะอธิบายให้กับคุณผู้ชมทางบ้านยังไงแต่ว่ามันจะมีกลิ่นหินๆของบลูชีสครับซึ่งคือเห็ดเห็ดเนี่ยมันเป็นตัวแบคทีเรียเติบโตขึ้นมาแต่อย่าไปอีนะครับมันก็เหมือนกับปลาลงปลาร้าบ้านเราเนี่ยมันเป็นอีกหนึ่งวิธีการถนอมวัตถุดิบ
เหมือนถุงเท้าเปียกเหมือนชิ้นแรก
อ่าใช่ สรุปบทสรุปก็คือ
ก็คือ
เอาถุงเท้าเปียกมากินทำไมกันคะ
เออขอบคุณครับ